สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องไทเลยจะพามาชมบอนสีนะคะ เจอตัวแรกเลยหนุมานถวายแหวนนะคะ อ่า อะไรนะ สาวนครชัยศรีที่ด่างน้อยป้ายน้อย ใบบอน นี่อะไรเนาะ อ่าเพชรไพริน เพชรไพริน ดาวเพียงดินนะคะ อันนี้เพชรมณฑล เพชรมณฑล นี้จะรอดไหมเนี่ย มัคควานรังสรรค์นะคะ อยู่กระถางใหญ่เชียว แต่เหมือนจะไม่รอด อันนี้จังหวัดอ่างทอง จริงๆด้วยนะคะ เพชรพันล้าน เดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อนคือสะดุดตาแท้ พญาหงส์ โอ้ขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นบิดๆเนาะ นะคะ เอ๊ะหรือว่าใบเก่าแล้วมันบิด เออเป็นบิดบิด บิดแล้วคลี่ออกคลายออกเนาะ อันนี้อะไรบิดเหมือนกันสีธนนชัยหูเยอะเนี่ยเป็นบอลบิดบิด ชายชนตู้นี้ก็ไม่ป้าย เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน เอา เอ่อ ซับพูนผลซับพูนผล นางเกาสุริยา เนี่ยอยู่ในตู้ก็ยังเป็นฝ้าเลยนะ ไก่ฝรั่งเนี่ย อันนี้อะไร <laughs> ไม่เห็นป้าย อันนี้ราคาป้ายหันไปทางนั้น จำไม่ได้ อินทรชิตหน้าทอง น่าจะใช่ต้องทำป้ายใหญ่ๆแล้ว ใช่ละ ราหูอมจันทร์เรามีเยอะนะ แต่เป็นแยกไม่มี สีก็มี สีก็เหลือใบเดียวไม่รู้ว่าใบใหม่ขึ้นมาหรือยัง เนี่ยสาวนครชัยศรีมันจะเป็นด่างเงี้ย นะคะ ทรัพย์เศรษฐี นางเกาสุริยา เรืองพระนารายณ์ หนุมานออกศึกนะสวยนะคะ รัตนสินที่ป้ายนิดเดียว เราจัดฟอร์มกอเองเลยนะเนี่ย บางอันป้ายอยู่ไกลอ่ะ สอพิญญานี่ก็เลี้ยงไม่โตสักทีเนี่ย เนี่ย นะคะ นี่หน้าอะไรนะสีสุพรรณอะไรเนี่ย เศรษฐีสุพรรณ เศรษฐีสุพรรณ ขอดูตัวนี้ก่อน ชื่ออะไร นาคราช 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 กวนอู ฮองเฮาเนี่ย แยกให้ออกนะคะ น่าจะประมาณนี้แหละตู้นี้ ตู้นี้ไม่ค่อยสวยกำลังฟื้นตัวนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ